สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะปล่อยต่องวดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะหลายๆท่านเพิ่นก็เฮ็ดสูตรเป็นเนาะ
ครับ
บางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปบอกเด้อค่ะ บอกเลขสูตรค่ะท่านผู้ชม สูตรที่น้ำเชี่ยจะปล่อยอยู่นี่กับเก่ามาเชียกะเป็นสูตรคือจังของพี่ประกายที่เพิ่นดังมาเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อของพี่ประกายดัง ประกบคู่กับเขา บัดนี้มันก็เดินมายาวมากของพี่ประกายค่ะ แล้วก็ เขา แล้วก็หลุดพี่ประกายเพิ่นก็มาเปลี่ยนสูตรใหม่
ครับ
เปลี่ยนสูตรใหม่พี่ประกายก็เดินดี ปล่อยออกมาเลยเถอะ
ครับ
ค่ะ พี่ประกายก็เดินดีสูตรใหม่ของพี่ประกายค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลข วิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าทำเป็นทุกที่ค่ะทำเป็นทุกที่ ฮะ กาวเชียเพิ่นบอกอยู่ในคลิปอยู่ค่ะ ค่ะ งวดว่าหันนี่ก็วิ่งเก้าเก้าก็มาอีหลีเนาะพี่น้องค่ะ โอ้พี่ประกายกับคู่จิ้มใหม่เนาะค่ะท่านผู้ชมสุดยอดเนาะเถาะ ป๊าดน้ำเสียบ่รู้เพราะว่าท่านได้เปิดเอกสารเบิ่ง FC เพิ่นคอมเมนต์เนาะ
เพราะว่าน้ำเชี่ยก็ดีแล้วล่ะเห็นจักสังเกตเพราะว่าเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง3งวดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ มีเป็นข้อมูล
สามงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมอ๋อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ปล่อยต่องวดค่ะ ปล่อยต่องวด ทำเป็นเพิ่นว่าทำเป็นทั่วประเทศเพิ่นว่า <laughs> สูตรนี่ เอาทำเป็นก็ให้ถือทั่วประเทศคือกันเนาะ
ครับผม
ค่ะ ขึ้นอยู่กับประกบคู่เด้อพี่น้องเนาะ
แม่น
ค่ะ ถึงว่าเฮาได้เลขวิ่งมาพี่น้อง FC บางท่านเพิ่นทุนหน่อยเพิ่นก็สู้บ่ไหว หาตัวมาประกบ สังเกตเอาประกบว่าสำนักใดเพิ่นจะเดินดีเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เพิ่นสอนสูตรให้เด้อค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ที่สอนสูตรให้ก้าวมาเชียร์ ค่ะท่านผู้ชมค่ะจักหน่อยนี่ FC เพิ่นก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปอยู่ค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม มาเบิง น้ำเชียเฮ็ดสถิติของปูสมไส้กับพี่ประกายเด้อค่ะ ครูจิมพี่ประกาย เข้ามาสามงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชม เอาออกตรงดินี่เท่า เนาะ
ตรงแล้ว
ค่ะงวดนี้ก็ตรงเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ ปูกอดข้อกันดินี่ นี่ค่ะท่านผู้ชม ต้องถาปูก่อนเนาะ ค่ะ ตัวเลขปูกับเขาเด้อพี่น้องค่ะ สูตรของปูนี่ค่ะ เลขซี่คูตามปูเลยค่ะ เลขปูแม่นอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่ก็อีกสำนักหนึ่งเนาะค่ะ ที่เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นได้ล้านกว่าค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เป็นแต่เพิ่นได้อยู่ดอกค่ะ คลิปนี้น้ำเชี่ยปล่อยมือเลขออกค่ะท่านผู้ชม อันนี้ปล่อยตั้งแต่โดนแล้วค่ะ คันกลับหัวนี่เพิ่นสิได้เลยเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ คู่จิ้นใหม่ของพี่ประกายค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ปูสมไส้กับพี่ประกายค่ะ เข้าไปที่79เต็มเต็ม เดี๋ยวถาปูกันเด้อค่ะท่านผู้ชมกับพี่ประกายค่ะ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าเพิ่นจะสอนสูตรให้ที่เท่านี้
สูตรเลขล่าง
สูตรเลขล่างกันบ่เพิ่นว่า
แม่น
เลขบนนี่เพิ่นก็สิสอนสูตรเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นสิสอนให้เก่ามาเชีย
ครับ
ค่ะ เอานี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แต่ว่าเบิ่งเดี๋ยวเด้อค่ะ สถิติปูที่เฮาตามมา นี่ค่ะ เข้า งวดแรก85เลยเนาะ
ครับ
งวดสองมา ปูออกเบิ่น งวดสามมาปูประกบคู่เขา เอามาเบิ่งค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สูตรนี้ FC เพิ่นก็เฮ็ดเป็น ทุกท่านเนาะ
ครับ
ค่ะทำเป็นทุกท่านค่ะท่านผู้ชม วิ่งบน8ค่ะ วิ่งบน8ดังซี่ก็ออก ดัง เก้าก็ออกเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดนี้ สูตรนี้มันเป็นยังไงก็เท่าแบบว่า
ก็แล้วแต่พี่น้อง FC เนาะบางคนก็จะว่าได้มาจั่งซั้นจั่งซี้ครับผมเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้า8หลุดปั๊บมันจะขยับมาเป็นเก้า
เดิน หน้า
โอ้เดินหน้าหรือถอยหลังเถอะ
เดินหน้าเนาะ
เดินหน้าบ่
ครับ
ถ้า8หลุดก็จะมาเป็นเก้าบ่
แม่น
ถ้าเก้าหลุดมันก็จะไปเป็นศูนย์นั่นบ่
ครับ
สูตรนี้มันมี3ตัวบ่
มีสามตัว
อ๋อค่ะ
บางคนก็ใช้สูตรถอยหลังก็มี
อ
ถอยหืลังไปเจ็ดก็มี
ม
แล้วแต่
อ๋อ
ครับผม
ต้องถามเก่ามาเชียร์เพราะว่า เพิ่นสมองดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เดินหน้าถอยหลังกันบ่เถอะ
แม่นเดินหน้าก็มี ถอยหลังก็มี แล้วแต่สูตร
ค่ะ แล้วแต่เทคนิคการบวกเนาะ
ครับ แต่ว่าที่มาของสูตรนี่ก็บ่ได้ก้าวก่ายกันครับผมว่าเฮ็ดจั่งใด
ค่ะ ค่ะ
มี108วิธีครับพี่น้องเนาะที่จะได้สูตรนี้มาครับบ่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอย่างที่คอมเมนต์ก็ได้ครับผม
แม่น
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็เข้าเนาะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยสิเริ่มเก็บสถิติเบิ่งกันนะสูตรเนี่ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าขอบคุณ FC ที่เพิ่นคอมเมนต์ใต้คลิปเพิ่นบอกสูตรพร้อมใต้คลิปเพิ่นบอกสูตรพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สูตรใดเดินดีก็แบ่งปันกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
สูตรใดเดินดีก็แบ่งปันบ่มีเป็นของไผดอกค่ะเพียงแต่ว่าผู้เพิ่นได้มาเพิ่นก็เห็นมันเดินดีเพิ่นก็อยากแบ่งปัน FC เป็นสะพานบุญต่อกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเด้อเฒ่าข่อยจะมี สมมุติว่าสูตรนี้เห็นบ่สูตรนี้งวดว่างหันนี่ ได้เก้าเนาะ
ครับ
ปู่สมชายได้
7
7กับ9ค่ะ พี่ประกายอีก ก็จะเอามาประกบกันอยู่นี่ คือจังอันนี้เห็นบ่
ครับ
ได้
4
4แต่ว่าสูตรนี้สูตรของตัวนี้ได้อีหยังเฒ่า <laughs> ข่อยเจ้าจำได้บ่ฮะ
งวดคุณบ่
นี่งวดที่ออก57นี่
น่าจะ678
เตี้ย
แม่น
678เอ้ามันต้องรอปู่อย่างเดียวดิคันว่าจังซั่นเฒ่าตัวประกบแหม
แม่น
ความหมายของน้ำเชี่ยแหมค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ต้องรอปู่อย่างเดียว แล้วก็มีพี่ประกายจะเข้ามารวมอีกเนาะ
ตัวแปรว่าหันปูได้หาเนาะ
แม่น
งวดพูนครับผม
นี่คันเก่ามาเชียร์เพิ่นว่าได้7อีหยังน่ะนะบัดตัวแปรของปู่มันปัญหากับ6เนาะ
ครับ
ค่ะ พอชลบุรีอีกได้เท่าขาดบ่ได้นี่
แม่น
ของแท้นี่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ แล้วแต่ผู้สินับขึ้นนับลงบ่เฒ่า
ครับแล้วแต่สิแต้มขึ้นแต้มลง
ถ้า8หลุดก็จะไป9
ครับ
ถ้า9หลุดก็จะไป0
แม่น
ค่ะ
ถ้าอีกศูนย์หนึ่งถ้า7มาอันนี้ก็วงแตกคือกัน
บ่
แม่นบ่ล่ะต้องนับระวังให้ดีครับผม
อย่าเฝ้าแตกเด้อ
ครับผม
วงอย่าเพิ่งแตกเด้อค่ะ
ครับ
เอาเข้าหลายสำนักค่ะท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิปล่อยให้ไวๆค่ะนี่
ครับ
โอ้แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิให้มือสุดท้ายนี่มือเลขออก
แม่น
แต่อันนี้เพิ่นสิให้ไวอยู่เพิ่นบอกมานี่
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขที่เฮ็ดเป็นกันทั่วถึงเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านเด้อค่ะ เดี๋ยวปล่อยเรียงลำดับมาเนาะ
ครับผม
ค่ะก็จะมาประกบคู่ให้เนาะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ